สบายดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกๆคนมาพบมาพ้อกับสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคย
สบายดีพี่น้องอ่า คุณนิน เมื่อไงมีไผแน่อันเนี้ย ลูกปวน ลูกปวนกันมาเกี่ยวข้าวรับจ้าง ป้าทิ้ง ทีมงานเจ้าพ่อเนี่ย
สบายดีป่าลุง
ป้ามือนี่สาวลาวกับมา แต่โอกาสมารับจ้างเกี่ยวข้าวอีกเถื่อเนาะ สองสี่หก แปดสิบสิบสองสิบสี่ สิบหกสิบ แปด สิบเจ็ด ทั้งโตทั้ง ยังบอกมาเบิดบ่นี่ เอาเอาแล้วเป็นธงรถแล้วแบบนี้ <laughs> มาเกินคาดบ่ สองสี่หกเจ็ดแหละนี่สอง สี่หกเจ็ดอยู่ผูกกันเนาะ โอ้ยเฮาเฮามาทางนี้ เฮาสิมาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า อันอันนี้ก็แม่นอยู่บ่คันสันนี่ บ่แม่นบ่ โอ้เฮาสิมาเกี่ยวทางนี้เนาะ ทางนี้ก็มีสี่คนทางทางให้นั่นให้ละเจ็ดแหละทางนี้มีสี่พี่น้อง สิบสี่ สิบสิบสี่สิบหกสิบแปด อ้าวมาอีกแล้วสิบเก้า ผู้นั้นสิบเก้าเศร้าทั้งข่อย ป้า ข่อยก็มีส่วนร่วมได้เมื่อเนี่ยได้ มึงดูเจ๊หน้าแดงก็มาเกี่ยวเขา ไม่ได้เห็น
เจ๊แดงขาดเงินใส่พี่น้องก็เลยมา
<laughs> แต่ไพ่ใจดีผักมาให้แน่แม่นบ่
ถ้าพระจะดีฝากมาเจ๊แดงให้แล้วพี่น้อง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวสาวเล่าวกับสิลงเกี่ยวเข่ากันเด้อพี่น้องจักหน่อยก็จะเตะออกเตะให้นะ <laughs> เพราะว่ามารับจ้างคือกัน <laughs> ตอนนี้ก็โอ้ได้หลายเติบเลยได้พี่น้องเลย คนงานก็สองสี่หก สองสี่หกเจ็ด แปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเศร้าเศร้าเอ็ดเศร้าสอง เศร้าสองคนเศร้าสามทั้ง น้องไข่หักสงสัยมันขึ้นเห็ดกินนั่นแหละ
โอ้ยว่างัว
โอ้เลี้ยงงัวบ่ เป็นแนวใดเจหน้าแดง
บ่รอดแล้ว คล้ายๆ
<laughs> หน้าแดงสมสื่อได้นี่ บ่แม่นตากแดดแห้งบ่นี่
บ่จะบ่ตามแดด
บ่ เป็นแนวใดกันกับพี่เจ้า
เอาแน่ตัวขับ
ว่ากันกับพี่
ไม่ได้ได้สอบ
เออมันก็ยังยังได้สอบหนึ่ง อืมหมอเบา ทีม ทีมงานเฮามีจะคนหาคน ทีมงานเฮาหาคนหกคนทั้งกันกับวี เป็นอะไรกันกับวีเจ้า
สบายดีบ่
สบายดีอยู่บ่ ฮะ โอ้ย พี่น้องเอ้ยมาซอยกันกับวี่เนี่ยเด้อ
พี่น้องเอ้ย
อ่า อืม กันกับวี่หิวข้าวแล้วไปจัก กินข้าวกับหยังเช้านี่ กินข้าวกับหยัง กินข้าวกับหยังก็
เขาก็
ฮะ โอ้ยลืมแล้ว <laughs> มาใกล้บัดลืมเลย ป้าจี้กล้องโพดก็เลยลืม ลืมแนวกินกับเขา อ่ะ อันนี้กันทีมเดี๋ยว รอเบิ่งส้มคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิมีการสัมภาษณ์ที่ว่า ทีมงานเฮาเคยไปเกี่ยวเขาบ้านกระจับหรือว่าตะการพืชผลเนาะ ผู้ที่ติดตาม เอฟ ซี สาวลาวอยู่ทางตะการก็รอชมรอฟังเด้อพี่น้องเถื่อเถื่อฮู้อยู่ไว้จักเพราะว่า สาวลาวก็เคยเคยไปหัก เพิ่นสิไปดุกว่าสาวลาวหั่นนะพี่น้องไง เฮือนไผเฮือนไผก็จังสิให้เพิ่นเล่าสู่ฟังว่าเพิ่นไปเกี่ยวเฮือนไผจะว่าถือเฮือนพี่เฮือนน้องพี่น้องว่าจังเนาะ เกี่ยวเขาอยู่ตะการกันเนาะ เดี๋ยวตอนนี้เฮาเกี่ยวข้าวก่อนเฮาสิอู้งานบ่ได้เดี๋ยวเฮาสิบ่ได้ ค่าแรงเนาะพี่น้อง
ตัดขาแรกแล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> มายืนเว้าหลายเขาเจ้าสิหักค่าแรงได้พี่น้องเอ้ย
นายจ้างอยู่ใกล้
เออนายจ้างแห่งก็ยืนคุ้มนี่กันกะวี่นี่ นี่ก็บ่าวไว้พี่น้องเอ้ย
สบายดี
บ่าวไว้ก็มารับจ้างอันนี้แม่น้องวี
สบายดีพี่น้อง
มาเกี่ยวเขา สบายดีเอลี่ อันนั้นผู้สาวเด้อพี่น้อง เฮาสิพาเลาะเบิ่งเพราะว่าสัมมาวุ่นมื้อนี้ มีฮอดผู้สาวมีฮอดผู้บ่าวมีฮอดผู้เฒ่าเด็กน้อย
ถือรถมา
อุ้ยกันกับวีกะจะขึ้นหน้ามืด <laughs> โอ้ยมันฮ้อนมันฮ้อนน้ำบ่ใส่หมวกกันแหละ <laughs> อันนี้กับผู้สาวคือกันพี่น้องเอ้ย
แม่
ห่วยบ่แม่นติ <laughs> เพิ่นออกเพิ่นออกแทนรถได้บ่แม่น <laughs> ผู้กลางๆอะเด้ ผู้สาว อันนี้ เฮาให้เบิ่งพอคร่าวๆเนาะพี่น้อง ผู้อยู่กลุ่มหนึ่งเองกลุ่มเด็กน้อยเนาะพี่น้องอายุสิบกว่าปีนี่ ผู้บ่าวผู้บ่าวสำน้อยซะเนาะ ผู้บ่าวสำน้อยเพราะว่า บ้าน บ้านเฮานั่น คือเด็กเล็กเด็กน้อยเพิ่นก็ พอได้รับจ้างช่วงนี้แหละพี่น้องยามเกี่ยวข้าวเบาแบบว่าพอได้ซื้อ เสื้อ เขาโรงเรียนสูตรโรงเรียนอุปกรณ์การเรียนเนาะพี่น้องช่วยพ่อช่วยแม่ นี่เฮาก็สิไปลงพุ่นแหละเฮาบ่ว่าอะไรย้ายห่างจักหน่อยเขาเจ้าสิไล่เฮาเมื่อเฮาก็สิไปลงพุ่นยังเห็นว่าช่องสี่สี่คนนี่ทีมงานเฮานี่มีแต่ลงให้ใหญ่ๆได้
คนนี้มักของใหญ่
มาของใหญ่ตีว้า
ของน้อยมาแล้วไว้
ของหน่อยมันแล้วไว้อีกมาใหญ่ๆยาวๆ <laughs> มาใหญ่ๆยาวๆพี่น้องเอ้ยปลาลินมาตั้งเนี่ยทีมงานเพิ่นก็มีหาคนพี่น้องเอ้ยตั้งเจ้าจนเต็มให้หน้าทั้งเจ้าเลยโคตร <laughs> มอดพอคน
จะได้ว่าให้ใหญ่หมู่บ่เอา
<laughs> หุ่นเต็มคนสองคนเนาะพี่น้องเอากันจักจักจักโมงเลย
โมงป้ายแล้ว
เอากันได้ไล่ตืบเลยได้เนาะบ่แม่นยังสองให้นี่บ่อันเนี้ยอยู่เนี่ย
บ่หน้า
ฮอดใช่
นางท้องไห้แล้ว
แม่นว่าตัว
นี่บ่แม่นตีสองให้ขึ้นไปนี่
แม่นนี่กับไห้นี่กันห้าง
ไปห่อนเงาก็ข้อแต่ว่า
ตัวนั้นไปไปตัว
บ่นี่หน้าเขาเลยต้นนี้ก็ได้
ตัวนี้ได้ฮะว่านี่นี่นี่เออพี่น้องเอ้ยยังอีกให้หนึ่งคันสั้นให้หนึ่งให้สองเนาะตัวนั้นกระเบิดแม่นบ่โห
ไห้เดียวกันนี่แหละนี่
ให้เดียวบ่นี่แม่นบ่โอ้ยังให้ยังสองให้เพิ่นว่าเฮานึกว่ามีหม่องขันเนาะพี่น้องนะฮะเพราะว่าให้เดียวพี่น้องเพิ่นว่าสองถึงให้ตัวเฮาเกี่ยวนี่แหละพี่น้องถือว่าสำเร็จตัวนี้ถือว่าขอนพุ่นแล้วเนาะบ่แม่นครึ่งเนาะขอนไปเลยพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันมีมันมีแต่ไห้น้อยได้บัดนี้แหละนะต้องไห้ใหญ่
เออนี่แต่ให้น้อยกายนั่นอ้าวพี่น้องยาวยาวยาวไปเฮาสิลงเลยพี่น้องเอ้ยจังหน่อยทีมงานเฮาสิว่าสิว่านางยืนค่าโคขี้แขวอยู่
สบายดีแล้วพี่น้องพ่อกับเจ๊นาแดงคือเก่า
จินน่ะแดงก็ยังเกี่ยวขาวคือเก่า ไปพี่น้อง
ไปแล้วก็พ่อเจ๊นาแดงแล้วพี่น้อง
เลยของเจนน่ะแดงดูเว้ยอยู่ไสก็เห็นนั่นแหละเนาะ
เห็นแต่เจ๊นาแดง
อ่าอ่ะสาวลาวก็สิลงเกี่ยวแหละพี่น้องเอ้ย
ออกที่สว่าง
ตอนนี้พี่น้องเอ้ยมาเศร้าผักโขม
ได้หุ่น
มาเศร้าผักโขมมันแดดแห้งหลายเอ้าบัดโบดบาดนี่เออ
โอ้ยเย็นดีบ่เนี่ย
คนนั่งบัดแดดโบดบาดนี่
บ้านนี้งูจะพาอะไรเด้อบ้านนี้
อืม
เมื่อเล็กน้อยขึ้นน้ำคาม
ผู้กำปั๊มอยู่พี่น้องเอ้ยผู้เต็มเหงาไว้ข้างนั่นก็มีพี่น้อง
เกี่ยวกูเกี่ยวก็กูปะคาเนาะอันนี้ดีนะของกู
ตอนนี้กำลังพักเศร้าเมื่อยเนาะ
พัดลม
มันสานบ่ถึงดอกกันเลยเด้อแม่
กันเป่าแล้ว
ให้ประกันเป่าเอาแล้วเฮ้ยมันหลายคนปั่นเท่านั้นมี
แข้งก็ยังได้ข้างคนลง
ท่านหัวแล้ว
ฮ้อนเนาะพี่น้อง
สานหัวที่นี่ วันที่สี่นี่
หัวหน้าได้พี่น้องเอ้ยผ้าเศร้า เมื่อยแห้งน้ำมันหมูเราออก
อันนี้นะกุ๊บอีพ่อ
วันที่สี่นี่ไปแต่ดำนา
นี่ก็
เกี่ยวนะเอาไก่ไก่กันเลย
เมื่อละปานกูดูหัวนะมึงเอามา
ข้านเด้
ไปซื้อมาซื้อมือเอาไปเห็ดขมเหลา
พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไปก็ได้กบมา
อ้าวยกใส่
มา มามามาโอ้โหหักขาก่อนหักขาก่อน
ไป
เออ โอ้ยหักขาจนบ่ได้ หักได้ป่ะ พี่น้องเอ้ย ได้อยู่ดีโอ้ย จับดีดี จับดีดีมาสาวสีหักให้อ่าสีหักให้ อ่าพี่น้องเอ้ย ไป เออจับดีดีโอ้ยเอลินเลยอ่ะอ่ะ ได้แล้วหางหนึ่งอ้าว กบใหญ่พี่น้อง
แห้ง เออได้ได้แล้วจับจับแอวขึ้นใส่กล้องบัดนี้จับแอวพี่
อ๋อ จับนี่
มันง่าย
เออ
มันง่ายเห็นไหมทำเหลก็หนี
โอ้ยพี่น้อง
กบเผา
กบเขา
ต้มแหลกก็หนี
อ๋อเฮงเอ้า เอาใส่ถุง
จะต้องส่งน้ำ
ถุงไหน
ต้องส่งนะ
คือหมันแต่ว่า
ได้ทั้งน้าทั้งน้า
โอ้ยมัดก่อนเอาอันนั้นมัดขามัดเอวมันก่อน
เออ
นั่นละ ขอบใจ
เป็นแน่ใด
ขอบใจเองใครเนี่ย
ไม่ มาเกี่ยวข่าวยังปารีก็อยากเป็นลมเนาะพี่น้อง
เป็นลม วิ่นหัวจะขี่หาพี่น้องเลย
โอ้ย
มันแดด
มันแดดเนาะ
แดด
ตอนนี้เรากำลัง เมื่อพักเที่ยงเนาะพี่น้อง หนแดดแห้งหลายผู้ ยังข้างหลังค่ะ กันซะแล้ว อ้าพี่น้องเอ้ยฮ้อนอีหลี เพราะว่า สงสัยกันกับพี่เอาแดดมาเต็มที่เนาะกันเนาะ ผู้เท่ากัน แดดพี่น้องเอ้ยหากบ่ลม ลมบ่หลาย อืม
กันอย่างก่อน
อืม นี่ <laughs> ไป
อุ้ยเกิดขึ้นมาหอด
พี่น้องเอ้ย เมื่อแล้ว เป็นพักเที่ยงเนาะมาเฮาเป็น จัดอาหารเช้าไข่จัดอาหารค่ะ
น้องแดงแล้ว
มามา
เพื่อนเศร้าเมื่อยแล้ว
ยังหมดเช้าเมื่อยซ้ำพี่น้องเช้าไข่ต้อนเอามาแล้วนำโนดเฮากับแกงเป็ดแล้วก็ต้าเป็ดพี่น้อง
เอาเขาอีลี่เขาอีเบ้าคือนานมาแท้
แล้วก็ปุ้น
ยังไผแน่
ตำมะฮุง
อีแหล่
เขาพี่อาดามดีอืม
อีแหล่อีลี่อีเบ้าบ่ยัง
กล้องกัน
อืมยังหลายคนอยู่
เขาบักลั่นเนี่ย
ไผก็
กล้องกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวห้องกินแน่ผู้สาวอ่ะ
กินเขากินแล้ว
ตะนา
มาเด้อปลาลุงกินข้าว
อืม แต่เป็ดแต่เป็ด
ลาบ ลาบเป็ด
อันนี้
ยังมาหลายคนไหน
เบิ้ลแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่สบายดีเนี่ยดิ สบายดี สบายดีพี่น้อง เบิ้ลก็กินคือกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรากินก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้บ่าวไหว้มาแล้วก็สดวาบวาบรถพี่น้องเอ้ย
แซ่บๆมาเด้อพี่น้องเอ้ย
อื
แซ่บๆตำกระปูใส่น้ำเนี่ย
ม โอ้ตำกับปูวู้โค้งบางใหญ่พี่น้องเอ้ย กับปูนาเนาะ มาเด้อพี่น้อง แกงเป็ดใส่หมักผักเนาะอันนี้ นี่พี่น้อง โอ้แซ่บแซ่บแกงเป็ดคือแกงไก่ตัวนี้ เป็ดนะเบิ่งตีนมันวะเป็ดเนาะ แกงเป็ดใส่หมักผักพี่น้อง อืม ขอกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ยเจ้าหน้าสิสาธิตการกินสมแบบแซ่บแบบนัวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
แสบแหง
ขาม
แม่นสมยังสตินา
สมมะขาม
พักกระแยงคู่
สมมะขาม
คุยกับพักแห้ง
โอ้ พี่น้องเอ้ย
มากินนะแม่โบ
อื ม
กุยแจวเนี่ย
คุยแจ่วเด้อพี่น้องเด้อ
คำหนึ่งนะพี่น้องตัวนั้นนะคำหนึ่งได้นั่น
คำหนึ่งคำหนึ่ง อ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
อืมต้อง
อ่าเราต้องคุยเอาบัตรคักๆได้พี่น้องเอ้ย
เอาให้เจ็บท้องไปเลย
อืม
อืม
อืม โอ้ย น้ำลายแตกน้ำดิ <laughs> ขนาดเบิ่ง
กินบ่รับหูกินบ่รับตา
อ่า น้องเอ้ยช่วงพักเที่ยงเดี๋ยวนี้ฮะหลังจากเขากินข้าวแล้ว
โอ้ย
เขากินสมอีกพี่น้องเอ้ย
กินสมอีก บ่ยอมแพ้
อืม แล้วเราก็
ก็มะขามก็สิเข้ม
เห็นสตินากินอืม
สูอย่าเร่งน้ำนะเด้อบ่มีน้ำเด้อสู น้ำน้องนะหลานเอ้ยเร่งน้ำคนละกระตุกกระตุกกับเอาน้ำมาท่านไหน
อืม แซ่บแซ่บแซ่บไปเนาะ
กินน้ำเนี่ยกินแซ่บ
ก็จะเห็นนั่นที่จะซาซิมนั่นที่มันบอกคือ
อืม
เจ้ากินสมเจ้าสิว่าบ่เร่งน้ำบ่แห้งสุดยอดแหละ
มาป่ากินสม ก็ได้มันอยากเห็นได้ไรนะ
กินน้ำหวานลงจนรวย อ่า
อืม
มาเบิ่งที่อีนากินนะเบิ่งนะที่แต่คนละอีกแต่
อืมพูดอะพู จะเบิ้งจะเบิ้ง <laughs> โอ้ยผู้เจ้าเกิดอายกองพี่น้องพูดนะ อืม จะแม่น
แล้วเรากินบ่ได้รับหูบ่ได้รับตาเรากินไปกินข้าวกินสุก
อืม อืมเอาแม่บ้าจะครับ
อย่าไปไว้ไปตุ่มกบ
ใช้เอาคนเช่น
ตอนนี้เอาใจวัยรุ่นเนาะพี่น้อง โอ้ยเอาใจวัยรุ่นวัยรุ่นกัน บ่มีแห้งกินข้าวบ่นี่ฮะ จะว่าซอไข่เลี้ยงบ่ดีบ่นี่ฮะ เดี๋ยวเบิ่งซอตีหน้าพี่น้อง
ป้าแม่คณะนะ
<laughs> เราเรานักพี่น้อง สิบ่ให้เรานักแนวใดกลัวฮอดมากะลงอีก อ่า อาเต้นในแม่ผู้ไพ่กะ โอ้ยฮอด ลั่นลั่นมาสิเต้นนั่นน่ะ มา บ่มีเพชรเต้นละปิดเลยได้นี่ เอาแม่โบ โอ้ยโบ ลงรอบแรงเนาะพี่น้องนี่ ลงตอนแรงเองเนาะพี่น้อง นี่คือ ลงช่วงแรง สาวไข่ใจค่าแรงพี่น้องเอ้ย จะจ้างแนวใดสาวไข่
สวัสดีพี่น้อง หาพี่หาน้องสอยเนาะพี่น้องวันละหาหมื่น
วันละห้าหมื่นกีบ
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 หาเหือแห้กับใจอะไร แน่มันมีเงินจ่ายยังคนหนึ่ง
ยังไผเอ้ย
นี่ดู
อันนั้นก็สิได้เมื่อแล้วได้พี่น้องเอ้ย
เมื่อปลาเด้อพี่น้องเอ้ย
ป้า
เออ
เลยเลย
เข็นนะเฮ้ย
บอบอบอ
เออเข็นมันมี
ไป
ป้าเฮ้ย
นายยาไปแล้วไปที่เขาลงมาเอา
พี่น้องเอ้ยเมื่อยแห้งบ่
เอาเอพีสามนะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
แม่แม่
เมื่อยแห้งเมื่อยแห้ง
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ยผู้ ไปเอาเมื่อพี่น้องโอ้ยลมเย็นว่อยๆพี่น้องเอ้ย บ้านนี่
อากาศดี
เออ อากาศดี
ว้าว เอาเกิบไปนะ
เฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเนาะพี่น้อง ได้อิหยังเด้
บ้าติโต
ไป
คุณนะ
เอาเมื่อ อ่า โอ้
บ่ได้บ่ได้
เอาเกาะแบน